สวัสดีจ้า พี่น้องมาค่ะ พี่น้องค่ะ
คนดูแม่
มากินน้ำกันเด้อต้ม
คนให้พี่น้องเบิ่ง
ต้มเส้นข้าวเปียกกับมาม่ารวมกันเลยพี่น้อง น้ำซุปกระดูกหมูลูกชิ้นกระเด้งเด้อพี่น้องค่ะ มาค่ะมา ผักหอมข่อยเบิดเนี่ย มีแต่ผักกินกับพี่น้อง มาค่ะพี่น้องค่ะ มากินรอบเด็กน้ำกันเต็ม <laughs> เอาเต็มอะไร ต้มพี่น้องค่ะญาติแต่พี่น้องญาติเว้าเนาะพี่น้องค่ะ ต้มเส้นข้าวเปียกค่ะมาค่ะ อาหารคนรวยมาใหม่อีกแล้วพี่น้อง เอ้ยอาหารคนจน มาค่ะพี่น้อง <laughs> กินแต่แบบนี้เด้อพี่น้องค่ะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ อืม ใบมอนเสียงลงในการ์ตูนน่ะ
ดังแง่โพดบ่
อืม โอ้ยม้ากระหอนพี่น้องค่ะ
เจ้าของเขา
แถวนี้จะเป็นมันเฮี้ยนให้พี่น้อง <laughs> สงสัยมีผีมาเดินผ่านนะ เสียงหมาหอนทั้งคลิป สิ้นแล้วพี่น้องเธอตีหนึ่งตีสองก็ไปได้นอนดอกได้ยินแต่เสียงนี่แหละ มันผู้เจ้าคนย่างไปเบิ่งมัน ต้มกระดูกหมูเนี่ย อาบน้ำแล้วเรียบร้อย เห็ดแหนมซี่โครงอ่อนฮักแล้วแล้วก็อาบน้ำพี่น้องค่ะ บริใส่เสื้อตัวเก่าเด้อค่ะเด้อ บอกไว้ก่อน อืม สีขาวค่อยเยอะ แต่คนละลายชื่อเด้อ อยากกินเป๊ปซี่เย็นๆเด้พี่น้องเอ้ย น้ำเป๊ปซี่ข่อยเบิด อากาศมันร้อนพ่อพาไปซื้อเนี่ยได้บ่เซเว่น
ได้
กินใส่น้ำแข็ง สองสามมื้อนี่ก็ฮ้อนอุบาทพี่น้องค่ะ อากาศฮ้อนฮ้อน เมื่อไรอยากให้ฝนตก ถ้าได้ตกก็บ่คือบ้านนะพี่น้องเบิดมื้อเบิดเว้นเบิดคืน ผู้ใดอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มก็รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องค่ะ มันเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนทั่วประเทศเฮานี่ล่ะ ขอให้โรคนี้หายไปจากโลกนี้ไวๆเนาะพี่น้องค่ะ คือนำอยู่เบิ่งข่าวแล้วจนเครียดพี่น้องมนน่ะ จนบ่อยากเบิ่ง คือนำพ่อแม่พี่น้องประชาชนเฮานี่ล่ะ ผู้ลำบากก็ลำบากคัก ตกงานตกการกันอึกกระทึกอยู่ ตกงานตกการกับบัดนี้หนี้สินก็รุงรังบัดนี้ บ้านเฮาเมืองเฮากับภาวนาเนาะพี่น้องค่ะ มันน่ะใครจะไปอยู่นี่แหละ มันปลอดโปร่งดีอยู่ มีหยังกินก็กินไปพี่น้องค่ะ ช่วงนี้นะ
ยามมื้อเช้าต้มไข่ ยามเว็นก็ทอดไข่ ยามมื้อแลงต้มมาม่า อาหารหลักช่วงนี้
คุณฮอดไอ้ข้อเป็นห่วงเนาะโทรมาก็ อยู่ในละแวกละแวกนี่ก็ อยู่ในละแวงอยู่พี่น้องค่ะ บอกว่าลงมาอยู่บ้านเฮายอมกักโตโลด
อืม มันสิมาบ่มันก็
ก็ว่าสิมาอยู่ งานกับมือเฮ็ดมือบ่ แซ่บแซ่บพี่น้อง มันยังบ่มีกะปิกัดเด้อบ่มีหมักพริกพี่น้องค่ะ เมื่อคืนนี้ตำหุงเจ็บท้อง ก็เลยแบบ บอกกัดกะปิมื้อนี้
เพิ่นอยู่สมุทรปราการตั่วเนาะ
อืม บ้านเฮาก็ได้เงินเยียวยาตัว รัฐบาลก็จ่ายมาเพิ่มแล้ว อยู่ไสก็แย่นะพี่น้องค่ะบ่มีคนแบบกล้าใช้เงินเลยนะช่วงนี้
ประหยัด
ความตายบ่ฮู้จัก จักสิตายมาแล้วก็บ่ฮู้พี่น้อง อืมครับ เห็ดแหนมกระดูกม่วนเนาะค่ะ นั่งเห็ดอยู่ผู้เดียว กระดูกจนบาดมือ
มันก็ออกลาย
เดี๋ยวมือได้อ้นน้อย มาสวรรค์ก่อนไอ้อ้นน้อยซื้อเส้นข้าวเปียกมาให้อีกเบิดแล้ว <coughs>
เมื่อเราทิ้งเจ้า
เบิดแล้ว หม้อสุดท้ายแล้วนี่พี่น้องค่ะ โลหนึ่งกินได้ตั้งสามเถื่อสี่เถื่อ
อย่าลืมเรียกแปลงเป็ดข่อยน้ำเด้อ
เดี๋ยวอ้นน้อยมาก่อน
แปลงเป็ดแปลงแบะ
ให้เพิ่นซื้อมาจากสามโลบัด เอาไว้กินเนาะพี่น้อง มันถูก โลละเท่าไรสิบพันกีบ เส้นข้าวเปียกสิบพันกับเป็นเงินบาทกับสามสิบบาทสามสิบห้าบาทเนี่ยประมาณนี้เด้อพี่น้องค่ะ สามสิบบาทนี่แหละ โลนึงอ่ะ มันสิแซ่บเส้นข้าวเปียกทางอัน ทางประเทศลาวค่ะ มีพี่น้องถามว่าเส้นข้าวเปียกกับเส้นก๋วยจั๊บเวียดนามอันเดียวกันบ่อันเดียวกันค่ะ อันเดียวกัน แบบเดียวกันเลย แต่ก๋วยจั๊บเวียดนามเขาสิเฮ็ดแบบอบแห้งเนาะสิเป็นแบบแข็งๆเนาะก่อนเอามาต้มเขาก็ต้องแช่น้ำซะก่อน แต่ว่าอันนี้มันสิเป็นแบบแบบเปียกแบบแฉะมาเลยแหละพี่น้องค่ะเอามาเขาก็ล้างล้างน้ำแล้วก็ลวกเลยแบบนี้ อืม เอาละพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ลาไปก่อนเด้อค่ะ จักสิกินยังให้พี่น้องเบิ่งดอก บ่มีแนวสิเฮ็ดพี่น้องก็กินแบบนี้แหละ อืม สวัสดีค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ